ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
จอน
เออครับ
โอ้หลับอยู่ได้ บริษัทให้เราสองคนไปเก็บข้อมูลคู่แข่งสินค้าในตลาด
เก็บยังไงอะเก็บตามข้างทางเหรอพี่
ไอ้เพิ่มเอ้ย เราก็ไปซื้อสินค้าคู่แข่งมารวบรวมข้อมูล แล้วก็นำมาวิจัยพัฒนาไง
โอ
โอ้โหเก็บตามข้างทางคิดได้ยังไง
้ พี่ช่วยเก็บคนเดียวเลยป่ะ
ไปด้วยกันไง
โอ้
จริงไหมครับพี่จอยครับ
แหมอยู่บริษัทเดียวกันก็ต้องช่วยกันทำงานสิคะ และงานสำคัญที่ต้องช่วยกันทำเป็นทีมถึงจะสำเร็จก็คืองานวิจัยและพัฒนาหรือว่า Research and Development นั่นเอง R&D ค่ะ R&D หรือว่า Research and Development คือการวิจัยและพัฒนา ซึ่งทำขึ้นเพื่อหาวิธีให้องค์กรทำงานมีประสิทธิภาพได้เปรียบในการแข่งขันมากขึ้น รวมทั้งใช้ในการค้นคว้าและพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกสู่ท้องตลาดด้วยค่ะถ้าเราเป็นนักธุรกิจที่จะผลิตสินค้าออกสู่ท้องตลาดให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็อย่าลืมทำการวิจัยและพัฒนา R&D หรือว่า Research and Development นะคะ รับรองว่าสินค้าของคุณจะติดตลาดและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวละค่ะ ขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ศัพท์สอนรวยและจอย Avasada สวัสดีค่ะ